แนะนำบท Al Kafirun บท Al Kafirun เป็นบทมักกิยะห์มี6องค์การ ที่ความเป็นเอกภาพแด่อัลลอฮ์และพ้นจากการตั้งภาคีและการหลงทาง พวกเขาบูชาเจวิต ได้เรียกร้องท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปสู่การทำสัญญาสงบศึก และเรียกร้องท่านให้สักการะบูชาพระเจ้าของพวกเขาเป็นเวลา1 ปี และพวกเขาจะเคารพภักดีต่อพระเจ้าของท่านเป็นเวลา1 ปีเช่นกัน ดังนั้นบทนี้จึงถูกประทานลงมาเป็นการตัดความหวังและความโลภของพวกปฏิเสธและเป็นการชี้ขาดตัดสินข้อขัดแย้งระหว่างผู้ศรัทธากับพวกบูชาเจวิตและรูปปั้น อีกทั้งเป็นการตอบโต้แก่พวกปฏิเสธถึงการนึกคิดที่น่าสังเวชทั้งในปัจจุบันและอนาคต
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
قل يا أيها الكافرون.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด ว่าโอ้บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาทั้งหลาย
لا أعبد ما تعبدون.
ฉันจะไม่เคารพภักดีสิ่งที่พวกเจ้าเคารพภักดีกันอยู่
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
และพวกเจ้าก็ไม่ใช่เป็นผู้เคารพภักดีพระเจ้าที่ฉันเคารพภักดี
ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد.
และฉันก็ไม่ใช่เป็นผู้เคารพภักดีสิ่งที่พวกเจ้าเคารพภักดี และพวกเจ้าก็ไม่ใช่ผู้เคารพภักดีพระเจ้าที่ฉันเคารพภักดี
لكم دينكم ولي دين.
สำหรับพวกเจ้าก็คือศาสนาของพวกเจ้า และสำหรับฉันก็คือศาสนาของฉัน